ว่ามันไปตรงกับนโยบายของท่านหมดแล้ว มันตรงเป๊ะเลย มันเป็นยังไงที่ผมคิดมาทั้งคืนว่ามันเป็นนโยบายของท่านหมดเลย
เราให้ความสำคัญคือเจ้านายของพรรคประชาชาติคือประชาชน วันเราไปเลือกตั้ง คนรวยที่สุดกับคนที่ยากไร้ที่สุดเนี่ย เสียงมีเกียรติยศเท่ากัน หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียง โดยเฉพาะประมงพื้นบ้านเนี่ยนะ เราควรจะมีกองทุน คนอื่นมีกองทุนหมด ทหาร ตำรวจสืบสวนยังมีกองทุนเลย ไปจับคนอื่นนะ ทหารก็มีกองทุนเยอะแยะ กองทุนทหารผ่านศึก แต่ประมงเนี่ยซึ่งเป็นคนเลี้ยงปากท้องของคนทั้งประเทศ และเป็นอาหารที่ทำให้สมองดีเนี่ย กลับไม่มีกองทุน โดยเฉพาะประมงในสามจังหวัดเนี่ย เราเดือนพฤศจิกาเดือนธันวาเราก็เป็นฤดู <coughs> ที่ออกทะเลไม่ได้ แล้วเรายังมีพายุในช่วงเฉพาะกิจต่างๆ อีกประมาณเฉลี่ยแล้วปีละอีก 4 เดือน คือทำให้เราอาชีพประมงทำไม่ได้ เรื่องต่างๆ พวกนี้เรามีควรกองทุน ได้ปรึกษากับทางท่านอาจารย์กับ สส. แล้ว คือจริงๆ พรรคประชาชาติเนี่ย เราไม่ชอบที่จะออกกฎหมายใหม่ แต่เราคิดว่าเราจะปฏิรูปสภาเกษตรกร ซึ่งเป็นกฎหมายที่ประมงเนี่ยไปอยู่ในสภานั้นด้วย ประเทศใดสังคมใดถ้าขาดในสามอาชีพเนี่ย ประเทศนั้นสังคมนั้นจะอยู่ลำบาก ก็คือถ้าด้านเศรษฐกิจต้องด้านเกษตรนะ และก็ในเกษตรเนี่ย เราก็จะบอกว่าการเพาะปลูก การประมง การปศุสัตว์ อยู่ในกลุ่มของเกษตร ด้านที่สองก็คือด้านช่าง ด้านการก่อสร้าง ด้านเทคโนโลยี ถ้าประเทศขาดสิ่งพวกนี้ก็ไม่ได้ ส่วนด้านที่สามก็คือด้านการพาณิชย์ ด้านค้าขาย เขาบอกว่าประเทศใดถ้าขาดในสามส่วนทางเศรษฐกิจเนี่ย ประเทศนั้นจะอยู่ลำบาก แล้วเสาหลักของแต่ละสังคมแต่ละประเทศเนี่ย โดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ย เราจะมีอยู่สักสี่เสาหลัก เสาหลักที่หนึ่งที่จะทำให้สังคมอยู่ได้คือเสาหลักเรื่องการศึกษา เสาหลักที่สองที่จะทำให้สังคมอยู่ได้คือเสาหลักทางเรื่องศาสนา ศาสนาเนี่ยทำให้คนจากคนที่ป่าเถื่อน จากคนที่เห็นแก่ตัว จากคนที่เอารัดเอาเปรียบ เป็นคนที่มีศาสนา เป็นคนที่ถ้าพี่น้องนับถือศาสนาอิสลามเราก็เข้าถึงพระเจ้า เสาหลักที่สามที่เราต้องมีก็คือเรื่องการเมืองนะ และก็เรื่องความมั่นคง ความมั่นคงนี่ไม่ใช่ความมั่นคงของทหารนะ ความมั่นคงของประชาชน ความมั่นคงนี่ก็คือความสุขของประชาชน การเมืองเนี่ยจะต้องทำให้ประชาชนมีความสุขนะ ช่วยประทานพรให้ทุกท่านจงประสบความสุข แล้วก็เชื่อมั่นว่าพรรคประชาชาติ เรามีความจริงใจกับประชาชนนะ แล้วเราก็มองประชาชนเนี่ย คือเราเชื่อประชาชนเนี่ย เราไม่เชื่อประยุทธ์นะครับ ขอบคุณมากครับ